ในที่สุดเราก็เปิดตัวนะครับไม่ใช่นักเตะใหม่ฮะแต่ว่าเป็นเสื้อใหม่นั่นเองนะครับสำหรับซีซั่นฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับขนาดเปิดตัวเสื้อ Official ยังเป็นทางการยังเปิดตัวช้ากว่าชาวบ้านเขาเยอะเลยครับสำหรับปีศาจแดงของเรานะครับวันนี้ก็นี่ฮะใส่มาโชว์เป็นที่เรียบร้อยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลใหม่เป็นคอปกนะครับก็แมนยูกับคอปกเนี่ยมันก็ มีประวัติมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคของเอริกคานโตนาที่จะเอาปกตั้งใช่ไหมแบบเนี้ยอ่ากองโต้ก็ต้องเอาปกตั้ง นะครับแล้วก็มาจนถึงไอปียุคเดวิดมอยส์นะครับที่คันโตนาบอกเอ่อช่วยคิดออกแบบปกให้นะครับแล้วปีนี้ก็กลับมาใส่เป็นคอปกอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะครับว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างแปลกตานิดนึงครับก็คือตาโลโก้ Adidas เนี่ยเขาเป็นขาวตัดดำนะครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่แต่เสื้อโดยรวมมันก็สวยดีนะฮะนี่ฮะ อ่ะลองดูในรูปแล้วกันนะครับทั้งจารอนซานโชมาคัสแรชฟอร์ดบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับก็เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดด้วยที่มีหลายคนถามว่าเอ๊ะเขาหายไปไหนมาแล้วเขามีรูปเปิดตัวกับ เสื้อใหม่ได้ยังไงคือมันถ่ายมันได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับจริงเสื้อมันก็หลุดมาแล้วแหละตั้งแต่ไอ้ชุดเยือนชุดเหย้าชุดที่สามจริงๆคนมันก็รู้หมดแล้วแต่ว่าอันนี้คือเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจอยากได้นะครับไปซื้อได้เลยที่ Super Sport นะครับทุกสาขาเลยหรือว่าสั่งทางออนไลน์ก็ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท ซุปเปอร์สปอร์ต ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตัวนี้ก็ สองพันเก้าร้อย บาทจะเป็นแขนสั้น นะครับเสื้อปีศาจแดงฤดูกาลใหม่นะฮะผมตัดสินใจไม่เอามาปล่อยให้คุณผู้ชมนะเพราะว่าผมได้ลดราคาน้อยมากนะครับแบบห้าสิบบาทร้อยหนึ่งผมว่ามันคุณไปซื้อตาม ห้างสรรพสินค้าหรือว่าซุปเปอร์สปอร์ตดีกว่าถ้าราคามันสูสีแบบนี้ถ้าผมเอามาขายจะต้องเป็นราคาที่พิเศษจะได้เอามาให้คุณผู้ชมได้ซื้อในราคาที่ถูกถูกลงนะครับแต่ถ้าราคาเท่ากันคุณไปซื้อที่ไหนก็ได้จริงไหมครับเพราะฉะนั้นผมขอไม่ไม่รับ pre-order แล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาเป็นผ้าพันคอแล้วกันนะฮะนี่คือชุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสวยไหมฮะมีปกแบบนี้นะครับก็เอาไปใส่พวกไปเดินห้างช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยก็ดูดีทีเดียวนะครับเสื้อแอบสีดำตรงนี้มันก็ดูสวยดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตาโลโก้สโมสรก็ย้อนยุคกลับไปในอดีตนะครับอ่ะนี่คือเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วน big news ในวันนี้ นะครับก็มีเรื่องของท็อตแนมฮอสเปอร์ เพราะว่าได้นักเตะคนใหม่อีกแล้วนั่นก็คือเกรมองลองเล่นะครับกองหลังของบาร์เซโลนาเซนเตอร์แบ็กแก้กองหลังแล้ว นะครับหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยก็คือซื้อริชาร์ลิซอนซื้อกองหน้ามาได้กองกลางมาบิซูมาแล้วตอนนี้แก้โกด้วยโกสำรองคือเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นะครับตอนนี้ได้กองหลังอย่างลองเล่แล้วลองเล่จริงๆเล่นกับเซบีย่าเก่งมากนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่บาร์ซ่าจริงๆบาร์ซ่าเชื่อว่าคงก็คงไม่อยากขายหรอกเพราะว่าอุมติตี้อะไรก็จะไปแล้วแต่ว่าค่าเหนื่อยต่างๆต้องลดเพดานลงมาสเปอร์ก็รับเซ้งต่อนะครับก็ยังไม่มี option ซื้อขาดนะครับแต่ว่าย้ายมาอยู่เป็นตัวที่ห้าของท็อตแนมฮอสเปอร์และคอนเต้แล้วนะครับแต่ว่าได้มาก็ขายไปครับล่าสุดสเปอร์ก็ปล่อยสตีเวนเบิร์กไว ไปให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับและเดี๋ยวดูนะฮะอาแจ็กซ์เซ็นสัญญาเบิร์กไวน์แค่ยี่สิบล้านปอนด์ แล้วจะปล่อยแต่ละตัวนี่คือแบบโอ้ยังโหดเลยเบิร์กไวน์เนี่ยนะเป็นนักเตะที่เก่งมากนะครับมาในยุคของมูรินโญ่แต่ว่า ผมว่าวินัยเขาไม่ค่อยดีนะฮะดูจากรูปร่างเขาได้ว่าเวลาถอดเสื้อบางทีมันไม่มีกล้ามเนื้อเลยนะมันมีแต่ไขมันคล้ายๆอันเดอร์สันของแมนยูสมัยก่อนยุคเฟอร์กี้อ่ะนะครับคือนักบอลอะไรไม่มีกล้ามเลยนะว่าย้ายไปอยู่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเรียบร้อยแล้วนะครับหงแดงลิเวอร์พูลต่อสัญญากับโจโกเมสอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันเพราะว่า โกเมสเนี่ยดูเหมือนจะหมดอนาคตกับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆตอนแรกเนี่ยขึ้นมาพร้อมกันผมยังไปไปเจออเล็กซานเดอร์อาร์โนที่แอนฟิลด์เลยนะครับคือเดินเจอกันระหว่าง เทรนต์เดินกระเพกช่วงนั้นขึ้นมาพร้อมกันแล้วโจโกเมสดังก่อนเทรนต์ด้วยซ้ำตอนที่ เตะติดทีมชาติอังกฤษแล้วเล่นกับเนย์มาร์เล่นดีจำได้ไหมครับแต่ว่าอาการบาดเจ็บทำให้เขาก็โอ้โหหยุดพัฒนาไปพอสมควรนะครับแต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงต่อสัญญาเขานะครับเซ็นไปห้าปีเลยนะครับก็ เออเหมือนเป็นการตอบแทนเหมือนกันแล้วโจโกเมสก็ไม่อยากย้ายด้วยนะครับดิมาเรีย ลงเครื่องบินเรียบร้อยนะครับ landing ที่ตูรินแล้วครับก็ไปอยู่กับทางฝั่งของยูเวนตุสอย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังจากที่หมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ว่าเซ็นสัญญาหนึ่งปีกับยูเว่นะครับยูเว่เปิดตัวดิมาเรียและเดี๋ยวก็กำลังจะเปิดตัวปอป็อกบานั่นเองนะครับอ่ะนี่คือ big news ทั้งหมดนะครับในวันศุกร์นะครับเรื่องใหญ่ๆเลยก็น่าจะเป็นเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แน่นอนครับคลิปวันนี้ที่เราจะไปคุยกันนะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมจะเอาสองเรื่องมัดรวมกันในค่ำคืนวันศุกร์นี้ก็คือเรื่องท็อดด์ โบห์ลี่ไปโผล่ที่บาร์เซโลนาทำไมในขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดวันนี้ ผมโดนตั้งคำถามเยอะมากเพราะผมไปโพสต์ใน Facebook อ่ะไบร์ทลองขึ้นมาข้อความนี้ครับผมบอกว่าโรนัลโดสุดท้ายแล้วเนี่ยแม่น่าจะป่วย แล้วอย่าเพิ่งไปด่าเขาโอ้คนเข้ามาถามผมเต็มแหล่งข่าวมาจากไหนอ้างอิงมามันโนหรือเปล่าผมมีคำตอบทั้งหมดในค่ำคืน วันศุกร์ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับวันนี้ได้เติมน้ำมันที่ลดราคาสามบาทหรือยังครับรีบไปเติมเลยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยราคาน้ำมันดิบมันลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่ที่ผมเช็คล่าสุดนะครับคือผมมาเช็คตลาดหุ้นทุกวันวันนี้รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยน้ำมันดิบมันขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับหมายความว่าอีก สองสาม วันเนี่ยราคา ที่ไทยมันก็ต้องเด้งตามแน่นอนเพราะมันลงมาแล้วเพราะฉะนั้นรีบเติมน้ำมัน นะครับถือว่าใครไม่อยากเติมน้ำมันอยากจะใช้รถไฟฟ้าจักรยานยนต์ไฟฟ้ารอได้เลยนะครับสปอนเซอร์ของเราเขาเตรียมมานำจำหน่ายนะครับส่วนเมื่อวานนี้ครับคนไลน์หาผมเยอะมากถามเรื่อง เอ ที เค นะครับแสดงว่าสถานการณ์โควิดมันไม่ดีจริงๆนะครับคือตอนนี้เนี่ยมันมีผู้ติดเชื้อเนี่ยอย่างโหผมเพิ่งรู้จากโรงเรียนเนี่ยมันเยอะมากเลยเนาะอย่างตัวเลขที่กรุงเทพคริสเตียนเจ็ดร้อยคนนี่ค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันนะฮะแสดงว่าตรวจไม่บ่อยพอนะครับคืออย่างสาธิตม.รังสิตโรงเรียนลูกผมเนี่ยเขาใช้ เอ ที เค วันอังคารแล้วก็ พี ซี อาร์ วันศุกร์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบล็อกนักเรียนที่แบบเป็นโควิดก็จะแยกออกไปเลยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ลามนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำคุณผู้ชมเลยครับทุกหน่วยงานฮะอย่าประมาทครับตรวจบ่อยๆเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียเวลาให้พนักงานคุณไปต้องไปกักตัวอีกสิบวันนะเพราะฉะนั้นผมคุยกับคุณธนกิจล่าสุดนะครับ เอ ที เค ไอตัวเมื่อวานนี้เจ็ดเดือนเจ็ดนะฮะมีคนไลน์หาผมว่าซื้อวันนี้ยังทันหรือเปล่าเขาสรุปมาแบบนี้นะครับว่าให้วันที่เจ็ด แปด เก้า สิบเลยครับในราคาสามสิบสองบาทเขาบอกว่ายอมขายราคาต่ำกว่าทุนนะฮะเพื่อให้คุณผู้ชมได้ไปอุดหนุนกันนะครับใน flash sale เจ็ดเดือนเจ็ดแต่คราวนี้ให้เป็นวันที่เจ็ด แปด เก้า สิบเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมีเวลาถึงวันอาทิตย์นะครับสำหรับกล่องนี้กีก้าสามสิบสองบาทเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมรีบไปตุนกันมาเยอะๆตรวจนะอาทิตย์ละครั้งเป็นอย่างน้อยสองครั้งถึงจะเหมาะสมนะครับซื้อยี่สิบกล่องนะครับก็ส่งฟรีทันทีเพียงแค่โอ้โหราคานี่คือถูกมากๆกับการลงทุนและอันเนี้ยมันเป็น two in one เพราะฉะนั้นมันก็จะแพงกว่าไอตัว Hip Biotech ที่มันตรวจจมูกได้นะมันจะยี่สิบเก้าบาทใช่ไหมครับหรือว่าใครอยากได้อันไหนอันนี้มันตรวจได้จมูกอย่างเดียวอันนี้มันตรวจได้ทั้งจมูกและน้ำลายนะครับอยากได้อันไหนนะครับไลน์หาได้เลย ไอ พี โอ แปด ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องไลน์หาผมนะครับแต่ว่าใครไลน์หลุดมาหาผมผมก็ส่งให้สปอนเซอร์ของเรานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับตรวจกันบ่อยๆนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลับมาระลอกใหม่แล้วคนทำหากินสงสารนะต้องมาปิดร้านอาหารอะไรกันอีกไม่เอาแล้วนะนะครับแล้วคนสงสารคนกลางคืนด้วยเอาจริงๆนะผมเป็นคนไม่เที่ยวกลางคืนนะแต่ผมเห็นใจทุกอาชีพผับบาร์เขาก็ต้องมี พนักงานคอยที่เขาต้องจ่ายเงินอย่าให้มันย่ำแย่กันนะอ่ะวันนี้เอ่อสิ่งที่เหลืออยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปสต็อกของใหม่ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวรอได้เลยว่ามีของแบบโอ้โห exclusive อีกมากมายนะครับวันนี้วันนี้วันศุกร์เพราะฉะนั้นเก็บสิ่งที่เหลืออยู่ก่อนนะครับตอนนี้นะครับกระเป๋าของ Adidas นะครับเหลือใบเดียวนะครับนอกนั้นนี่คือขายไปหมดแล้วนะครับมีสีชมพูมีพี่คนหนึ่งยังไม่โอนสตางค์อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าอาจจะเหลือเป็นสองใบเอาใบนี้ก่อนแล้วกันครับที่ยังไม่มีคนจองแน่ๆนะครับก็คือใบ original ของ Adidas มันจะเป็น Adidas Classic นะฮะก็คือจะเป็นตา Adidas แบบเนี้ยจะเป็นตาสมัยก่อนนะครับมันจะคลาสสิกมากๆกระเป๋าใบนี้นะครับเก๋ๆเปรี้ยวๆเท่ๆของผู้หญิงนะครับใบเล็กๆแบบนี้นะฮะใครสนใจอยากได้นะครับจากราคา สองพัน บาทผมได้มาในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับดำเขียวเหลือใบสุดท้ายของ Adidas ตรงนั้นหมดเกลี้ยงและก็ไลน์หาผมได้เลยที่ป๊อป วีระพลนะครับส่วนผ้าพันคอครับอินเตอร์เมื่อวานคนอย่างรวดเร็วคนเอาไปแล้วเหลือโรม่าครับยังไม่มีใครปิดนะครับใครสนใจผ้าพันคอของหมาป่าโรม่าเมื่อวานมีคนแซวบอกว่าพี่ป๊อปครับไม่ใช่ อาร์ เอส โรม่ามันต้องเป็น เอ เอส โรม่าจริงๆคือภาษาอิตาลี A มันอ่าน R ฮะคล้ายๆกับ Serie R เราไม่อ่าน Serie A นะครับเพราะฉะนั้นผ้าพันคอโรม่าผืนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากกรุงโรมใครสนใจไลน์หาผมได้เลยนะครับในขณะที่ดาบิด เด เค อาร์ ครับยังเหลืออยู่นะครับอ่ะเอาไปเลยเอ่อห้าผืนสุดท้าย สำหรับ พี่หงอคงใครไปดูแดงเดือดบ้างครับสิบสองก็คืออังคารหน้าและชอบดาบิด เด เค อาร์ นะครับเอาไปให้เขาชูเลยดาบิด เดเฮียถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นเดห้าห้าผืนสุดท้ายครับและก็หมดแล้วนะครับอันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับในขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดมีคนหลายถามผมหลายคนไปหมดแล้วครับเมื่อวานแค่ ประมาณเที่ยงคืนกว่าก็เกลี้ยงหมดแล้วนะฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวตัวที่ผมหยิบมาโชว์ นะครับโชว์ตลอดก็คือผมโชว์ผืนเนี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเหลือผืนเดียวก็ปิดจ็อบและโรนัลโด้นะครับส่วนใครที่ยังอยากได้ถ้าสมมติพี่เขาไม่ย้ายจริงๆนะครับก็เดี๋ยวจะลองติดต่อถ้าย้ายก็คิดว่าไม่น่าจะมีแล้วนะครับอ่ะโรนัลโด้ผืนสุดท้ายครับอันนี้ผืนโชว์ไม่ถือกันเนอะมันก็ใหม่เหมือนกันนะผมก็โชว์แต่ผมก็เก็บอย่างดีนะครับไม่ต้องห่วงผมรักของนะครับหกร้อยเก้าสิบบาท เด เค อาร์ เหลือห้าผืนเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็กระเป๋า Adidas เหลือใบนี้หนึ่งใบ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็โรม่า อันนี้อันนี้ Official นะครับโรม่าโรโดกับ เด เค อาร์ เป็นเกียรติแฟนบอล Official ของโรม่านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับทั้งหมดใครสนใจชิ้นไหนทักได้เลย ป๊อป วีระพลหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยขอบคุณมากครับ อ่ะไปลุยกันเลยครับผมขอเริ่มเรื่องด้วยเชลซีก่อนแล้วกันนะครับหลังจากที่ท็อดด์ โบห์ลี่ครับวันนี้ไปโผล่ที่ เมืองบาร์เซโลนาโอ้โหหลายคนก็ค่อนข้างที่จะตื่นตระหนกเลยนะฮะว่าเฮ้ยประธานสโมสรมาเองเลยเหรอนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีกระแสประมาณว่าเชลซีเนี่ย ลงมาร่วมล่า คนน่ารำคาญอย่างเฟรงกี้เดยองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีทีท่าว่ามีโอกาสจะปิดจ็อบได้ก่อนแมนยูไนเต็ดด้วยความที่ตัวประธานสโมสรเองเนี่ยอยากจะโด่งดังเหลือเกินนะครับเป้าหมายของเขาคือนักเตะดังๆไม่ว่าใครจะเล่นดีไม่ดีไม่รู้นะครับก็คือทั้งเนย์มาร์คริสเตียโนโรนัลโดนะครับล่าสุดเนี่ยนัดคุยกับ โจลาปอต้าครับซึ่งเป็นประธานสโมสรบาร์เซโลนาตอนแรกผมก็งงเลยเอ๊ะทำไมท็อดด์ โบห์ลี่ต้องไปเองขนาดนั้นนะครับเพราะว่าการไปพูดคุยเจรจาเรื่องการซื้อขายผู้เล่นเนี่ยมันก็ให้ทีมไปทำก็ได้ทีมโซงสเกลเยอะแยะเต็มไปหมดเฮ้ยทำไมต้องบินไปเองเลยอ๋อพอไปเห็นพวกอ๋อ เขานัดเจอกับลาปอต้าแล้วคงคุยภาพใหญ่พอสมควรครับระหว่างสองสโมสรก็คือบาร์ซ่ากับเชลซีนั่นเองนะฮะก็ไปอยู่ในภัตตาคารร้านหนึ่งในสเปนนะครับซึ่งนักข่าวก็ไปถามเอ้ยมาทำอะไรนู่นนี่นั่นแกบอก มากินข้าวนะฮะเออมากินข้าวกันเออเขาบอกเอ้าเฮ้ยมันต้องมีอะไรบ้างวันนั้นกินอยากกินข้าวสเปนอยากกินอาหารสเปน Spanish อยากกินข้าวผัดสเปนนะครับสุดท้ายก็เข้าไปในภัตตาคารร้านนั้นแล้วก็ไม่นานครับโจลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาก็เข้าตามไปด้วยนะครับจนหลังจากที่กินข้าวกันเสร็จครับนักข่าวก็รอสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างคุยอะไรกันบ้างนะครับท็อดด์ โบห์ลี่บอก ข้าวอร่อยดี <laughs> ก็แบบกวนประสาทนะครับนักข่าวก็เลยต้องไปสืบเสาะไปหาเรื่องกันเองสุดท้ายเนี่ยก็ทราบว่าบาร์ซ่ากับเชลซีสองสโมสรคุยหลายเรื่องเลยครับทั้งแน่นอนเป้าหลักๆคือเฟรงกี้เดยองเนี่ยแหละครับที่เชลซีต้องการที่จะร่วมล่าอย่างจริงจังและพร้อมที่จะให้เงิน กับบาร์เซโลนาตามที่บาร์ซ่าต้องการ คือบาร์ซ่ากับแมนยูติดตรงไหนก่อน สอง เรื่อง เรื่องแรกคือแมนยูไนเต็ดเนี่ยให้ หกสิบห้า บาร์ซ่าต้องการ แปดสิบห้า มันหาตรงกลางก็ไม่เจอ จริงๆแมนยูกับบาร์ซ่าเนี่ยเหมือนกับว่า จะเจอ balance กันได้แล้วก็คือก้อนแรก หกสิบห้า แต่จะเอา add-on ยี่สิบ แมนยูก็บอกไม่มีปัญญาเหมือนกันแพงเกินไป สุดท้ายก็ไม่คืบหน้านะครับ แต่ว่าเชลซีดูเหมือนว่าจะจ่ายก้อนนี้ได้ก็คือจบที่ แปดสิบห้า ล้านยูโร และก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาที่เขาอ้างกันว่าเดยองกับแมนยูไม่จบกันก็คือเขาไม่อยากย้ายออกจากบาร์เซโลนาเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยติด ค้างค่าเหนื่อยเขาอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ด ล้านปอนด์เลยนะครับ คือเยอะมากๆนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ซึ่งจุดนี้ถ้าบอกว่าจริงนะครับ ท็อดด์ โบห์ลี่ก็บอกพร้อมที่จะจ่ายให้นะฮะ เพื่อให้เดยองเนี่ยมาอยู่ที่เชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะ แต่ผมบอกเลยว่าสุดท้ายถ้าหากเดยองไปเชลซีจริงๆนะเขาจะมีโอกาสลงสนามน้อยกว่าอยู่แมนยูแน่นอนนะครับ เหตุผลเพราะว่าคุณไม่เจอโควาซิชคุณต้องไปเจอล็อฟตัสชีคคุณต้องไปเจอเอโกโลกองเต้ คุณต้องไปเจอจอร์จินโญ่กองกลางเชลซีเยอะมาก และดูกองกลางแมนยูเลยฮะ ตัวเลือกจริงมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็แล้วแต่ไปก็ดีแล้วไม่ได้อยากได้เลยนะครับ ก็ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยทางฝั่งท็อดด์ โบห์ลี่กับลาปอต้าก็คุยกัน นักเตะคนอื่นด้วย นอกเหนือจากคนน่ารำคาญอย่างเดยอง ก็คือ ทางฝั่งของเชลซีอยากได้เซคิโอเดสกับ เมมฟิสเดปายแล้วพร้อมที่จะเอาตัว สัญญาใกล้หมดอย่างอัสเปริกวยต้ากับมาร์กอส โรนัลโซมา trade แยก คือคนอเมริกันเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำธุรกิจคล้ายๆอเมริกันเกมก็คือมีการ trade กันเอานักเตะคนนี้มานักเตะคนนี้ไปก็คือย้ายข้ามฝั่งข้ามฟากกันมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ทีเนี้ย ทางฝั่งของเชลซีเนี่ยดูทรงแล้วก็คือท็อดด์ โบห์ลี่กับ ทางทูโค่ผมว่าไปด้วยกันยากนะท็อดด์ โบห์ลี่แกเป็นอารมณ์ประมาณนายกรัฐมนตรีที่ผมเคยเล่าให้ฟังแบบเป็นเจ้าทุกกระทรวงก็คือทำทุกอย่างเลยอ่ะนะครับเขาต้องการชื่อเสียงพอสมควรเหมือนกันนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งคนที่เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือคริสเตนเซ่นใช่ไหมครับกองหลังจอมปวดท้องนะครับล่าสุดมันมีภาพว่าเขาเนี่ยเขียนจดหมายไว้ตอนเขาอายุแปดขวบว่าความฝันของเขาในการเป็นนักฟุตบอลก็คือการได้ไปเล่นบาร์เซโลนาเขาบอกนี่คือความฝันของเขาเลยในการ Dream Come True ที่ได้มาเล่นที่คัมป์นูนะก็ยินดีด้วยเจอเอลกลาซิโกจะปวดท้องไหมไม่รู้นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของทางฝั่งเชลซีก็คือแมนยูเนี่ยเจอคู่แข่งที่สำคัญและเชื่อว่าเชลซีน่าปิดเฟรงกี้เดยองได้ไม่ยากเมื่อประธาน สโมสรมาคุยกันแบบนี้แล้วนะครับอ่ะกระโดดจากเชลซีไปที่แมนยูไนเต็ดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆโรนัลโดไม่มาเมืองไทยและคงไม่ตามไปที่ออสเตรเลียด้วยนะครับเขายังคงย้ำว่าให้เหตุผลเรื่องของครอบครัวนะครับเมื่อคืนนี้ประมาณสักตีสองตีสามนะครับคนที่เป็นโฆษกสโมสรของแมนยูไนเต็ดก็ออกมาแถลงว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะไม่ร่วมทางไปเดิน pre-season tour กับปีศาจแดงกับทีมแล้วทุกคนนะฮะเพราะว่าปีศาจแดงเข้าใจดี แล้วก็พร้อมให้โรนัลโดเนี่ยเคลียร์ปัญหาเรื่องครอบครัวให้จบนะครับซึ่งประเด็นเนี้ยก็ทำให้แฟนแมนแต่ค่อนข้างโกรธเยอะเพราะว่าออสเตรเลียก็รอดู ซี อาร์ เซเว่น ที่ไทยก็รอดูพี่โดค่าตั๋วก็แพงโอ้โหคนเข้าไปกด รูปโกรธกันเต็มโซเชียลมีเดียเลยนะครับ ทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าผมเองก็มีความเชื่อมั่นคล้ายกับริโอเฟอร์ดินานด์ที่เมื่อวานเล่าให้ฟังว่า ซี อาร์ เซเว่น ต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ ทีนี้มันก็มีเรื่อง ไอ จี ของ ของคุณแม่โรนัลโดเนี่ยดูภาพนี้ก่อนแล้วกันโรนัลโดนะครับมีโพสต์ แมนยูโพสต์เปิดตัวเสื้อใหม่ตอนบ่ายสามตามเวลาประเทศไทยก็คือ ต้องโพสต์ทั่วโลกเวลานี้นะฮะจริงๆแล้วนะครับก็คือมีโรนัลโดด้วยแต่จะสังเกตเห็นว่า Facebook ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้เอาโรนัลโดขึ้นเป็นคนที่หนึ่งนะคนที่หนึ่งคือสกอตต์แม็กโทมิเน่แล้วก็เป็นนักฟุตบอลหญิงแล้วก็เป็นโรนัลโดนะครับซึ่งโรนัลโดเนี่ยโอ้โหไอตัวกดโกรธนี่คือเต็มเลยนะครับเอ่อมันก็เป็นหนึ่งในข้อสงสัยแต่ว่ามันมีแหวนครับแหวนอันเนี้ยฮะสีดำครับที่ ซี อาร์ เซเว่น จับปกอยู่ตรงเนี้ยครับแล้วก็คนถ่ายได้เป็นแหวนสีดำจำได้ไหมฮะ มันดันไปบังเอิญตรงกับ ไอ จี ตอนโรนัลโดลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนแล้วเขาถ่ายกับคุณแม่ครับแล้วก็เขียนว่าเอ่อ bless ก็คือขอให้พระเจ้าคุ้มครองคนก็เลย บวกกับคำพูดของริโอเฟอร์ดินานด์มันก็มีหลายคนที่คิดว่าเอ๊ะหรือว่าคุณแม่เขาไม่สบายหรือเปล่าผมเป็นคนหนึ่งในนั้นนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยคนมองไปสองประเด็นคือเรื่องทารกของเขาคนที่สองไม่สบายเป็นอะไรหรือเปล่ากับคนเรื่องของแม่ซึ่งก็มีข่าวลือว่าแม่เขาติดโควิดหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะครับเอ่ออันนี้มันเป็นการคาดการณ์จาก จากแพะชนแกะมานะครับแล้วแสดงว่าไอ้เสื้อเปิดตัวเนี่ยก็คือคง ไปเซตเดียวที่โรนัลโดกอดแม่เพราะว่าใส่แหวนสีดำนะครับทีนี้ก็ไม่มาทั้งไทยแล้วก็ออสเตรเลียแน่นอนนะครับแต่ว่าริชาร์ดอาร์โนก็ยังคงยืนยันนะครับว่าข่าวลือที่ออกไปบอกว่าแมนยูไนเต็ดจะปรับเงินโรนัลโด ห้าแสน ปอนด์เนี่ยไม่จริงนะครับสโมสรยังคงยืนหยัดและบอกว่าโรนัลโด not for sale ยังไงก็ไม่ขายนะครับตามที่เมื่อวานทำคลิปไปก็แล้วก็จะให้โรนัลโดเคลียร์ครอบครัวให้จบแล้วก็พยายามที่จะเจอคอเก้เมเดสแล้ว เคลียร์ว่าจะทำยังไงให้ ซี อาร์ เซเว่น อยู่ต่อนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมแยกเป็นสองประเด็นแบบนี้ก่อนว่า เรื่องที่เราคาดการณ์ว่ามีคนในครอบครัวเขาไม่สบายอันนี้เรื่องหนึ่งนะครับแต่เรื่องที่เขาขอย้ายทีมเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่าเอามาปนกันนะครับมันคนละสัปดาห์ตอนแรกเนี่ยมันเริ่มด้วยการที่ ซี อาร์ เซเว่น ไม่พอใจการเสริมทัพของแมนยูอันนี้เรื่องจริงอยู่แล้วแล้วก็ให้เมนเดสเนี่ยไปเคลียร์กับสโมสรว่าถ้ามี ambition แค่นี้ผมไป ถ้าหากแมนยูไนเต็ดมีได้รับข้อเสนอสมมติมีโรม่านำเสนอมาหรือว่าข้อเสนอจากทั่วโลกเนี่ยและมันเพียงพอต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้โปรดรับเอาไว้พิจารณาผมอยากย้ายทีมนะครับคือเขาพูดด้วยด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้าง polite มากด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างที่จะแบบถ่อมตัวมากๆว่าถ้าหากมีข้อเสนอ แมนยูไนเต็ดรับไหวก็รับเอาไว้แล้วผมก็จะย้ายทีมไม่ได้หมายความว่าอยากย้ายทีมทันทีหรือว่าขอย้ายทีมผมจะต้องย้ายซัมเมอร์นี้ให้ได้ไม่ได้ทำเหมือนกับ เลวันดอฟสกี้ที่แบบโอ้โหดื้อแพ่งไปโผล่นู่นโผล่นี่แล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าผมหมดใจอยากให้แฟนแมนยูถ้าถ้าด่าโรนัลโด้นะครับผมไม่ติ่งโด้แล้วพูดในเต็มปากคุณต้องดูเลวานกับการกระทำที่เขาทำกับบาเยิร์นมิวนิกครับมันต่างกันราวฟ้ากับดินเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูว่า ซี อาร์ เซเว่น เอง นะครับจะเป็นอย่างไรนะฮะหลังจากภาพชุดนี้ออกมา ซี อาร์ เซเว่น เองก็ยังคงเป็นหนึ่งในคนที่ถ่ายเสื้อเปิดตัวแล้วแต่มันก็คือถ่ายไว้ก่อนนั่นแหละนะครับอ่ะทีนี้พอเออเดี๋ยวไอ้ข้อหนึ่งก็คือ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยเขาไม่เคยอ้างครอบครัวมาก่อนหน้านี้เลยถูกไหมฮะในการที่แบบจะไม่ลงสนามไม่ย้ายทีมมีแค่ครั้งเดียวก่อนหน้านี้ก็คือเขาโพสต์ตรงๆเลยว่าเขา ได้ลูกมาคนใหม่แต่ว่าลูกแฝดเนี่ยเขาเสียแล้วเขาขอไม่ลงเล่นวันนั้นก็คนก็ไปเข้าไป เอ่อ ให้กำลังใจเขาเต็มไปหมดนะครับมันก็มีคำถามมากมายเกิดขึ้นว่าเอาแล้วทำไมครั้งนี้โรนัลโด้ถึงไม่บอกแล้วว่าใครไม่สบายอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมว่าไม่มั่นใจนะ ไม่รู้ว่าแม่เขาไม่สบายแล้วเขาไม่อยากพูดหรือเปล่านะครับอันนี้คือรอเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้าเขากลับมาเล่นกับแมนยูก็แสดงว่าต้องมีอะไร นะครับทีนี้การที่คริสเตียโนโรนัลโด้เนี่ย อนาคตไม่ชัวร์แมนยูแต่ก็รับรู้ข้อนี้ดีนะครับแม้ว่าอาจสุดท้ายแล้วอาจจะเคลียร์ครอบครัวจบแล้วเขาก็อาจจะย้ายก็ได้เพราะว่า เอ่อการตลาดการซื้อขายเนี่ยเขาไม่พอใจแล้วก็ไม่ไม่เป็นที่ต้องการของเขานะครับมันก็เลยกระเทือนครับกระเทือนถึงคริสเตียนเอริกเซนครับล่าสุดเนี่ยเอริกเซนงงแงขึ้นมาทันทีนะครับเพราะว่า เชื่อว่าโรนัลโด้คงเป็นหนึ่งในเหตุผลการตัดสินใจมาเล่นที่แมนยูไนเต็ดของเขาครับตามที่บอกก็คือเขาไม่อยากมาเล่นที่เมืองเหนือนะครับเขาอยากอยู่ลอนดอนนะครับชอบที่อยู่ เมืองหลวงนะครับภาคกลางภาคกลางค่อนใต้นะครับแต่ว่ายอมมาแมนยูเพราะมันเป็นทีมที่ใหญ่กว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับสเปอร์ไม่เอานะครับ ซึ่งตอนนี้หนึ่งในนั้นคือเชื่อว่าการที่เขามาเขาอยากเล่นกับโรนัลโดพอเขารู้ว่าโรนัลโดมีอนาคตที่ไม่แน่นอนเนี่ยเขาก็เลยชะลอแล้วก็ชะงักนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเขาควร เซ็นสัญญาต่อหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่าอาจจะไม่ทันแล้วนะฮะอาจจะเดินเรื่องมาแล้วยกเว้นมันจะแบบตัดสินใจจริงว่าไม่เอาถ้าโดย้ายนี่คือผมไม่อยู่เนี่ยแมนยูจะซวยเลยนะครับแต่ว่าริโอเฟอร์ดินานด์นะครับก็ออกมาสวนกระแสเหมือนกันนะครับคือก่อนหน้านี้ผมด่าแดนนี่เมอร์ฟี่เละเทะเลยตำนานลิเวอร์พูลผมด่าในสปอร์ตคอร์เนอร์ได้ว่าไอ้นี่ปากเสียพูดหลายรอบ ด่านู่นด่านี่นะฮะคือแบบ คืออารมณ์คล้ายๆริชาร์ลิซอนนะเกรียนนะฮะผมเจอตั้งแต่ตอนอยู่เมืองไทยแล้วไอ้แดนนี่เมอร์ฟี่เนี่ยแต่ว่าเฟอร์ดินานด์ล่าสุดก็เห็นด้วยนะครับกับการที่เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าการมาของอีเล็กเซนเนี่ยครับมันดีพอกับนักฟุตบอลแมนยูไนเต็ดที่เขาคาดหวังเขาเชื่อว่านักเตะปีศาจแดงทุกคนเนี่ยคาดหวังสิ่งที่ดีกว่านี้นะครับคือคิดว่าจะเป็นนักเตะที่ดีกว่านี้การมาของของอีเล็กเซนเป็นตัวเสริมเป็นตัวประกอบแต่ไม่ใช่เป็นตัวหลักครับริโอบอกว่าผมจะแปลกใจมากถ้าสุดท้ายแมนยูให้เอริกเซนเป็นตัวจริงเลยเพราะเขาเล่นตำแหน่งคล้ายกับบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วทุกอย่างที่บรูโน่ทำเนี่ยเชื่อว่าไม่ควรจะถอดบรูโน่ออกอันนี้ริโอพูดและริโอบอกว่าถามว่าลงพร้อมกันได้ไหมมันก็ลงพร้อมกันได้ แต่มันจะดีกว่าไหมถ้ามีมิดฟิลด์ตัวรับมาคอยกวาดกวาดให้พวกเขาลงไปบางนัดดีกว่าเอริกเซนเป็นตัว standby ที่ยอดเยี่ยมนะครับล่าสุดบรูโน่แฟร์นันเดสก็ได้หมายเลขแปดแล้วนะครับเปิดตัวนี่โชว์ให้ดูรอยสักหมายเลขแปดเป็นเบอร์ชอบของเขาตั้งแต่สมัยอยู่กับ Sporting Lisbon พอมาต้าไปเขาก็ได้สวมเบอร์นี้แทนนะครับส่วนไทเรลมาเลเซียได้เบอร์สิบสองนะครับเขาขอเลือกเบอร์สิบสองนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ไปดูโปรแกรมของแมนยูไนเต็ดครับ เออไม่น่าเชื่อว่า pre-season ของปีศาจแดงเนี่ยเราจะคิดว่าแมนยูมี สองสาม เกมใช่ไหมก็คือเจอลิเวอร์พูลที่ไทยแล้วก็สองนัดที่ออสเตรเลียแต่จริงๆแล้วแมนยูไนเต็ดมีโปรแกรม pre-season ถึงหกเกมนะครับเอาลองไปดูกันนะครับสิบสองเนี่ยเตะวันอังคารที่ไทยราชมังคลานะฮะเสร็จแล้วเขาจะบินคืนนั้นเลยนะครับพรุ่งนี้แมนยูมาแล้วนะ เก้าโมงเช้าลงสนามบินดอนเมืองลิเวอร์พูลมาวันที่สิบนะก็ไปต้อนรับกันได้นะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับเอ่อจะเตะกับลิเวอร์พูลและราชมังคลาแล้วก็จะบินวันอังคารเลยไปที่ออสเตรเลียเก้าชั่วโมงนะครับไปที่เมลเบิร์นก่อนไปเล่นวันที่สิบห้าเจอกับเมลเบิร์นวิกทรีนะครับเสร็จแล้วก็จะบินจากเมลเบิร์น เออยังครับเล่นสิบห้าเสร็จ เล่นสิบเก้าเจอคริสตัลพาเลซที่เมลเบิร์นออสเตรเลียเสร็จแล้วก็จะบินจากเมลเบิร์นครับขึ้นเหนือไปเมืองเพิร์ธครับเมืองที่ติดทะเลจริงๆมันติดทะเลหมดแหละออสเตรเลียครับเจอกับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็วันที่สามสิบครับจะไปนอร์เวย์ที่ออสโลเล่นกับแอตเลติโกมาดริดสุดท้ายกลับมาเล่นวันที่สามสิบเอ็ดกับราโยที่โอลด์ทราฟอร์ดนี่คือตารางการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เชลซีบวกแมนยูไนเต็ดรอดูแล้วกันว่าคำตอบจะออกมาเป็นแบบไหนสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับช่วงสุดท้ายนะครับย้ำคุณผู้ชมเลยนะครับว่า เอ ที เค นะครับยังคงจะต้องตรวจกันอยู่แล้วก็ ของขวัญจากคุณกวางธนกฤษนะฮะบริษัทอินเตอร์พรีเมียมก็คือลดราคาในเท่ากับราคาเจ็ดเดือนเจ็ดนะครับ จนหมดเอ่อหมดเขตวันที่สิบนี้นะครับเจ็ด แปด เก้า สิบนะครับราคาสามสิบสองบาทสำหรับ เอ ที เค ตรวจได้ทั้งสองระบบทั้งจมูกแล้วก็น้ำลายนะครับไลน์ไปได้เลย แอท ไอ พี โอ แปด นะฮะแล้วก็ผ้าพันคอครับ โรม่า อุ้ยขอไปเอารวมไปแล้วโรม่านะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครสนใจ Official ไลน์มาได้เลย ดาบิด เด เค อาร์ นะครับใครอยากไปดู ดี เค อาร์ มาลงสนามแน่ๆนัดเจอกับ ลิเวอร์พูลนะครับเหลือห้าผืนสุดท้ายและก็โรนัลโดอันนี้เป็นผืนโชว์ครับที่ผมจะใช้โชว์ตลอดนะครับเหลือผืนเดียวใครสนใจหกร้อยเก้าสิบเหมือนเดิมนะครับไลน์หาผมได้ ป๊อป วีระพลหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยประมาณนี้บ๊ายบาย ทำใจอย่าเพิ่งด่าด่าแล้วเดี๋ยวล้อฟรีเชื่อผม